สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องน้องจ๋าเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็จะมาสอน อ่า เต้นกันนะคะ ว่าจะไปยังไงมันจึงจะเต้นได้นะคะ กดเข้ามาแล้วแรกแล้วก็กดตรงตรงนี้เลยนะคะ กดเราก็เลือกหาห้องตามนี้เลยนะคะ มันจะเต้น เต้นได้บางห้องนะคะ ที่เขาฟิกไว้แล้ว บางห้องก็แค่ยืนหรือแค่นั่งเฉยๆนะคะ ไม่มีเต้นนะ เราก็เลือกหาในนี้ก็ได้ แต่พี่จ๋ามีมีห้องที่เคยไปแล้ว พี่จ๋าจะเข้าตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะ กดเข้าไป ก็จะเลือกนี่นะคะ ทิโก้ขับนะคะ อ่านถูกไม่รู้ ทิโต้อะไรเนี่ย ทิโต้ขับอะไรเนี่ย มันก็จะมีห้อง ห้องนั้นก็เต้นได้นะ ห้องนี้ก็เต้นได้นะคะ ตรงนี้ ห้องก็จะมีไม่กี่ห้องนะคะ ในนี้ที่เต้นได้ เดี๋ยวลองเข้าห้องแรกดูนะคะ กดตรงนี้ กดเข้าไปเลย รอแป๊บหนึ่งนะ โหลดแล้วอ่ะ ที่ให้เต้น ตรงนี้ ตรงนี้ก็เต้นได้นะ ก็เลื่อนแชทลงมาก่อน กด ตรงนี้ก็เต้นได้นะคะ มาดู มันก็จะมีที่ให้กดเต้น ตรงนี้ ตรงนี้ก็เต้นได้นะคะ นี่ แล้วก็ตรงนี้นะ นี่ นี่นะคะ ถ้าห้องเต้นได้มันจะกดไปอย่างนี้ แล้วก็มี ตรงนี้นะ ตรงนี้คือ ไม่รู้ท่าอะไรนะ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาสอนเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ